ดีทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งออมยิ่งรวยครับ ถ้าเราออมทองครับ แทนที่จะออมเงินไปออมทองแทนครับ เพราะว่าดอกเบี้ยธนาคารมันน้อยมากนั้นแพ้เงินเฟ้อครับ แต่ว่าออมทองนั้นสามารถปกป้องได้ดีจากอัตราเงินเฟ้อครับ แต่ทว่าทองนั้นอ่ะมันก็มีข้อเสียคือมันไม่จ่ายปันผล ไม่จ่ายดอกเบี้ย และก็ไม่จ่ายค่าเช่าให้กับเราครับ และมีค่าใช้จ่ายในการเก็บทองอีกต่างหากครับ คือ PK เข้าใจครับ คนที่ติดตาม PK แล้วคอมเมนต์กลับมาครับว่า ทองมันไม่ดีอะไรยังไง PK หมายถึงทองเนี่ยเวลาลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียครับ มันไม่ใช่แบบเราปิดตาข้างเดียวครับว่าอันนี้ก็ดีอย่างเดียว มันไม่มีข้อเสียเลย ไม่ใช่ครับ เพราะเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ สถานการณ์ของคนไม่เหมือนกัน การยอมรับความเสี่ยงของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน PK อยากให้แบบเรานั้นนะเปิดตาสองข้างครับ ให้รู้ว่าทั้งข้อดีของและข้อเสียของทองคำนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ และอีกอย่างครับ PK อันนี้เห็นด้วยครับที่คนบอกเอ้ยออมทองไงก็ดีกว่าเงินฝากจริงครับ ถ้าออมในระยะยาวยังไงก็ดีกว่าครับ แต่ถ้าในระยะสั้นแบบเดือน 2 เดือนนะไม่ควรออมทองครับ ถ้าระยะยาวเป็นเรื่องดีครับอันนี้ก็ฝากด้วยครับ ไม่ใช่ว่าเรานั้นจะปิดตาข้างเดียวบอกว่าเอ้ยอันนี้ดีทุกสิ่งทุกอย่างให้เรานั้นเปิดตาอีกข้างหนึ่งด้วยว่าให้ดูว่าทุกๆอย่างนั้นมีข้อดีและข้อเสีย แล้วสิ่งนั้นน่ะมันเหมาะสมกับเรามากที่สุดหรือเปล่า ด้วยสาเหตุอะไร แบบนี้มันจะเหมาะกับตัวคุณในการลงทุนทองคำครับ